พอดีกำเลยเนาะ
พอดีกำเลย
พอดีกำ
พอดีเต็มกำ
ป้าเฮ้ย เฮาคือแฮ
พอสีเด้ ใหญ่บ่เฮ้ย
นี่ ออกมาแล้วก็ลอย ว้าย ทักทายสบายดีจ้าทุกคน สบายดีตอนเช้านะ มื้อนี้ก็หน้าตาก็ยังไม่ได้ล้างเลยวันนี้ มื้อนี้ก็ว่าสิลงมากวนปลาทุกคน มาแล้วเขาก็ลุยเลยเด้ สาวเค้กทำไมเธอไม่ลงอ่ะ สาวเค้กน้อยก็มาเลย เป็นมือกล้องให้หน่อยค่ะ อื้อหือ ไก่แล้วได้แล้ว
อุ้ย
ซ่อนอะไร
ซ่อนนะบ่ คืออยากกินลงมาคืออาเขาเอาน้ำทื่อแล้ว
ซ่อนจุ่งว่ามันสิได้จุ่งบ่
เป็นจังได๋กุ้งเขาในป่าเซล
ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว
พร้อมแล้วบ่
ฮะ
พร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้ว นี่อุปกรณ์กับสวิง
ไปลง โอ๊ย โอ๊ย มาพี่ลูก
เอาเนี่ยเจ๊น้องถือข่าวสารนะนะ หาเอาแต่ปล่อยใหญ่ก็ต้องถือสารอยู่นะ เอาแน่ เต็มแล้วมันลงจากเสานี่
พอสีนะ
เออ ปลาขอก็มีนี่ จ้อยๆ เจียวๆ เนาะ
เอ้า เขาได้แล้วตัวพวกนี้ เออ ได้ตัวซ้ำแข็งไปเลยก่อนเลย
ที่ลงอยู่ที่มือขาจะอยู่ที่เราเพื่อก็เคยเลย
โอ้ กินน้ำปลาเธอที่ลุงเขานะ
เออ มาแล้ว เออ กระบังน้อย แต่ว่าเกลกระบังน้อย โอ้ เจมส์เอ้ย
ตอนนี้พอสีกัน
น้อยย่อยไว้แน่
ข่าวเราต้องทื่อ
ได้หลาย โอ้ย มันลงไปเสาๆ นะ ตึกก็ลงก้อนเขาก็ตึกก้อน ในยอดแห้งกระตึกคนกระอย่างมันลงก้อนแล้วก็มันตึกเอา
ตึกเอา ตึกเอา คือเพนนะ เพนขึ้นไปยืนจะเทิงพุ้น
เวลาทางเขาประกาศ เขาเรื่องประกาศ อะไรจะตึกก็ตึกเอาละ
โย หักไอ้เวทตึกทำเขาตึกเรียกเขาหายมาแล้ว เสือกมันมาตึกเอาแล้วอีบลงเนี่ยเหรอ
ข้องอะ เสื้อข้องมึงน้อยนะ หน้าข้องมึงน้อยนะ หน้ามึงน้อยนะ เสื้อข้องมึงน้อยนะ
เหยียบเขาได้นะป่านั่นก็โอ้ย
ก็แม่ แม่เก็บเครื่องนะซักเครื่องหักอะซักเขามันเขาขาวลูกลงไปเสื้อสูมันขึ้นไปแล้วได้ที่ต้ม
พ่อสีนะฮอดชิเลอร์แล้วปุ๊บ พ่อสีนะไปฮอดฟ้านั้นเลย
กุ้งแดงแม่นางได้บ่เฮ้ย
ป่าพี่เลิศนะ โอ้ ไปเบิ่งป่าเขาใหญ่ ไปเบิ่งป่าเขาใหญ่ ชอบนะ เพราะฉันลงมา เออ ป่าเฮ้ย
ปลาคอ
ปลาคอใหญ่ทุกคน
เออ ใหญ่
พอดีกำเลยเนาะ
พอดีกำเลย พอดีเต็มกำ โบย คือมีเสื้อกระยางนี่แล้วกระเป๋าไอ้เทิง
เสื้อกระยางเหรอ
เยอะ
นี่ขึ้นใช่ไหมคะ
นี่ขึ้นก็มันละขึ้นเลย
ฮะ
หักแล้วไม่คอมันก็ปากกระยางอยู่เทิง
มันจะตายแล้ว เอาของก็ได้เด้อพ่อเด้อ
พ่อสีเนี่ยลงเลิกไอ้ขันมาซ่อนตามแคมเลย
เออ พ่อสีลงเลิกมัน แม่นางซ่อนตามแคมมาได้เด้อพ่อสี
ซ่อนอยู่แคมนะพ่อสี
ได้แต่ปลาน้อย
ซ่อนตามแคมเอา
ซ่อนตามแคมเอาเฮ้ย
เออ
มันเห่าอีกแล้ว มันเห่าอีกแล้ว
ปลาพี่เลยละ ปลาค่อน้อยอันนี้
น้อยแบบนี้
คือมีลองงมแหน้องขาวเฮ้ย
เป็นมือกล้องเพิ่น พูดนะ พูดนะ
ไปเถอะแล้วพอสีนะ ได้บ่สั้น
ได้อยู่
ได้อยู่บ่เฮ้ย
นี่
อ้าว นี่ทุกคน
ได้หลายอยู่ แต่ว่ามันก็ขี้ดิน ปลาน้อยมันมี
ปลาน้อย กุ้ง ก้อยกินนะเฮ้ย มันมีกุ้งใส่ปลาน้อย
มีแต่ปลาน้อย
เฮ้ย เจียนนะเขานะ นี่ทุกคนเอ้ย มันมีแต่ปลาน้อย เพราะว่าสวิงซ่อนเอา
ปลาสวิงค่ะ แล้วที่ลงมาได้ปลาใหญ่
โอ้ เขาตึงกินลุงตึงแหได้ปลาใหญ่เนาะ
ก็ได้ปลา
ได้ปลาพี่เลย ปลาอะไร ปลาค่อกับโหบ่เห็นหาง ปลาค่อกับโหบ่เห็นหางทุกคน ฮะ มีบ่ปลานะ
นี่
สิได้มาเยี่ยมนั่นนะ
เยี่ยมเนี่ยของนะ
เอาขึ้นมาเยี่ยมเลย
ปลาค่อ
ปลาค่อ มีแต่ปลาค่อเนาะ หมาน
ไปขึ้นได้ ไปได้ขึ้นได้
ข้าวภาษีก็โคยังซ่อนอยู่แต่โค ผู้เห็นลงผู้ คุณทำอะไร เนี่ย เด็กน้อยเขาก็ได้หลายปานนะ สิละ เออ
ได้หลาย
งมงมผู้สิ เขางมหมดเฮ้ย หลายได้หลายก็โถอีก
อ๋อ โตดิเพิ่งดักอยู่
ฮะนะ เขางมเอา
แต่ปลาค่องมเอางมไหมเฮ้ย
วันนี้ก็สิงมเบิ่ง
งมเบิ่ง ผู้สิงมเบิ่งอันนี้
น้อยได้
เอ้า
งมเลยสิ งมไหม งมไหม
แห่แม่หมอหานี่
พ่อสี
โอ้ยใหญ่ โอ้ยใหญ่
บอนนี่พ่อสีพี่ โอ้ย ตลาดก็มีเต็มแคมซ้ำ สองโต
ป้าเฮ้ย เฮาคือแห่ขี้นี่แน่ได้ ว่าป้าความได้น้อยเอ้ย ดึง ดึง ผู้เจ้า
เขาสองโตนะหมอ ไปแล้วจะกับโผล่เห็นห่างใช่ไหม
ผ่าน ผ่าน ผ่าน
ได้อีกแล้ว โอ้ย มันหมานนะพ่อสีเด้ ใหญ่เฮ้ย
เออ งมเอาตองจะเป็นพ่อเนาะ
ได้กินต้มส้มใส่ไข่มดแดงกับมื้อนี้แหละ
ต้มส้มได้มื้อนี้ได้
เอ้า พ่อสีพ่อหลายก็แล้ว หมดเลย พี่ให้ทางนี้ ทางนี้ งมมาเลย ค่อยตามแคม เขางมตามแคม เล็กน้อยเขาจึงได้
แถวนี้เนาะ
ป่ามันชนแคม
กระเดือก
โอ้แม่ คอย โอ้แม่ วาดโกมได้
ว้าย ดูสิ โอ้ยใหญ่ มีอยู่เนาะป่า นี่ถ้ามันมีป่า
มันมีป่า ตัวมึงงมตัวหันกับคันได้กับตัวนี้
นี่ให้ข้างมากอบเลย เช็ดน่ะมากอบได้แล้วตัวมันยืนนะ
ที่ลงแล้วได้ปลาคอย
เอามาพี่โก้ พี่ ป่าอยู่พี่ เอาสไปห้อยเวทไป
ได้ของเรานะ คูมเลยก็ จำร้อยเลยเฮ้ย เฮ้ย มันเรียบร้อยแล้ว
ได้เลย มันมาได้ไปทางเลิศแบบนี้นะ ขี้ตมแล้วเขาเอ็ดขี้ตมฮะ ลูกพึ่งนี่เถอะ อุ้ยได้เลยป่าเฮอนี้นะ
ปลาค่อน้อย
โอ้โห กำหัวเบียนหาย
อยู่เบ็ดเป็นคูเลยได้
อะไร
อยู่ตามห้อยนะ
ยังงม เออ สุดท้ายก็มาหมานเนี่ยนี่งมแต่เหิงกับงมตั้งแต่ลงมัน อะไรเฮ้ยได้นะ
แรกซื้อนะกุ้งก็ได้
อี เออ กุ้ง โอ้ พ่อสีจะเก็บกุ้งแล้วสุเนาะ ต้องเป็นคนเนี่ยนี่ แล้วพ่อสีงมนี่อยู่นี่นะเฮ้ย
เซเว่นได้เลย
กุ้งนะบอก
ว้าย ปลาค่อน้อยทุกคน
ไม่มางมนะ
เขามียังงมนะ หมานหมานเลย ได้แล้วเฮ้ย ว้าย พ่อสีนะ หมานเด้ ได้หลายโตเฮ้ย ได้กินต้มใส่ไข่มดแดงอีหลีว่ามื้อนี้นะ
ต้มใส่ไข่มดแดงอีหลีได้มื้อนี้
ได้แล้วเฮ้ย เออ หมานเลย ทุกคน พ่อสีนะเมื่อยงมแล้วก็เอากุ้งมันนี่
มาเอาสะดือเกาะจุ่ม
เพราะว่ากุ้งมันเฮามาอยู่ตามนี้ นี่ทุกคน กุ้งนะมันสิอยู่แบบนี้ค่ะ อยู่ตาม
ห้อยตีน
ตีน โอ้โห นะพ่อสีริมๆ อยู่เฮ้ย
มาตอนนี้
นี่ โอ้โห นะพ่อสี นะฮะ โอ้โห พ่อสี
โอ้ย เห็นแต่กุ้งมัดนะ
พ่อสีนะคะ กุ้งนะทุกคน มันสิอยู่แบบนี้นะ เพราะว่า
อุ้ย เริ่มหลาย
เขาต้องน้ำทีละเฮ้ย นี่ทุกคน กุ้งก็เริ่มได้หลายอ่ะ
กวาดต่อไป กวาดเฮาอันซ่อนอยู่หน้าอยู่ทุกคนเลย
ซ่อนอยู่หน้ามันได้น้อยบ่เฮ้ย
ได้น้อยนึงมันก็ม้อยไปนะ
มื้อนี้ก็ซ่อนกุ้งอีกแล้วเนาะ
ซ่อนกุ้งอีกแล้วนะจ๊ะ อุ้ย ปลาก็ต้องคาโลอยู่นะ
สระเฮาน้ำเดียวจนเหมือน ดีนี่ไปเลยเฮ้ย แถวนี้ สิเลยเฮ้ย นี่ทุกคน หลังจากที่สระมาแตะโดนกันตะนานนี่ ได้หลายเติบ เราเฮาสระก่อนก็หลายแล้วเนาะพ่อสี ค่อยนะคือแบบบ่ลงมาเป็นของให้พ่อสีนะวันนี้นะ เพิ่นอันนี้พันนะสาว
มันปลาท่า
มันปลาท่าบ่อันนี้นะ
เจ้านี่
เจ้าเจ้านะ เอามาเยอะ อ้าวนะทุกคน ปลาน้อยแล้วก็กุ้งนะ ปนเดียวหอมมาก อะไร อ๋อ นี่ทุกคน อันนะสาวนะได้พวกหลายๆ นี่ โอ้ พ่อสีเฮ็ดนิสัยเสียเลยนะ
ฮะ โห อันที่พูดที่นี่ที่นี่
เฮ็ดแซ่บก็ดอ
แต่เฮ็ด
อ่ะ เฮ็ดนะ เบิ่งเราเฮ็ดนะ
ที่ดินก็ดอ แค่เอาเท่านั้น
บ่เฮ็ดนะ บ่กว้างๆ ไม่เฮ็ดนะ โอ้ พ่อสีเซอ
เอาคือเอามือครึ่งไว้บ่ทางที่ดินนะ
สิเลอนะเฮ้ย ปลาก็ห้าวหลายแล้วเฮ้ย นะฮะ
นะ นี่
สิเลอเฮ้ย ได้แล้วเด้ นะฮะ เบิ่งเราเฮ็ด นี่ก็เป็นไง วิธีเราเฮ็ดนะทุกคน
เป็นพ่อจะได้หลาย มีจับตู้เป็นนะ
คำนี้หากะเกิดเด้ ขึ้นมาเฮ้ยวันนี้นะ
ฮะ
ไปขึ้นไป
อย่าขึ้นละ
เดี๋ยว
แต่ยังมั่นอยู่เฮ้ย
มั่นพี่เลย
อย่าขึ้นละเวท ได้หลายอยู่
จักน้อยให้เอาบาทนึงนะเฮ้ย ถ่ายเอาบาทนึง
เขาถ่ายเอาบาทหนึ่ง เขาถ่ายหลาย
แต่ว่าแล้ว โอ้ สักบาทได้ถึงได้ถึงกะยัง อันนี้แค่ได้เห็นบาทเดียว บาทละซ้ำนี่
เฮ็ดเอาบาทหนึ่งทุกคน ต้องได้หลาย คืนนี้เฮ็ดนรกกินนี่นะ
ตะไปกินกับตำบักหุ่งเลย
เอ้า เสียสูตรหมดแล้วค่ะ ตะไปกินกับตำบักหุ่ง แม่ๆ แล้วก็ฝากก็แล้ว
เดี๋ยวอ้อสาม
นั่นเลยตะลาวปลาขอใหญ่นะ
นี่เฮ้ย
นี่ได้ อ้าว ได้หลายดินะเฮ้ยเนาะ ปลาหมึกสิเลอปานนะ ได้หลายบ่ อ้าว ปลาเข่งเยอะเด้ ปลาเข่งนี่ปิ้งกะละมัง
หลายอยู่เนาะ
หลายนะ หมานเนาะ เต็มคอก กี่เต็มคอก
ส่งกันหนึ่งอะไร
อะไร แสดงว่าได้สองข้องนะมื้อนี้นะ พ่อสี่ป้าเมอนะพ่อสี่ พ่อสี่นะมีเยอะเมอแล้วทุกคน
มันในท่านะเต็มก็ยังว่าโดโดโลกนั้นจ้ะ
หนามันก็รอดแล้วพระเจ้าเพิ่นเอาดงเขิงนี่นะ คนพระเจ้าสิเฮ็ดได้ เออ มันก็เห่านะฮะเนาะ หลายอีหลีนะ เขาเอาเมื่อตาแห้วกินกับตำบักหุ่ง เอ้ย ทุกคน พอสีขึ้นมาเลย สิเลยเฮ้ย
ก็ถือว่าได้หลายเด้
นี่หลายเติบ เพิ่งปลาคอปลาน้อยค่ะกับกุ้งคนเดียวเฮาอ้าวอยู่
มาเบิ่งอยู่เฮิรน
แบบส่วนผสมเลยนะ ให้นั่นตัวเฮ็ดลงมามัน <laughs> เฮ็ดผสมเลยนะ เอา
ผสมผสาน
เอาทุกอย่างเลย
เฮ้ยเวท
ได้หลายไหม
อ้าวฮะ ปลาตองก็มีสองโต
ปลาเพิ่นเฮ้ย โอ้โห ไปซ่ากันเจอเลย
ทุกอย่าง
อ้าว
เอาใส่มาปูแล้วไม่เป็นไร
อันนี้ของแม่เธอนะบอ นี่ทุกคน ตอนนี้ก็มาเอาเทิร์นแล้วเนาะ บัดนี้ก็สิเฮอเบิ่งปลา นี่ ออกมาแล้วก็ลอย ว้าย ลอยไปมาแล้วทุกคนเลย ปลาคอที่ไปเป็น นี่ทุกคน อันนี้ก็สิเป็นปลาคอ งมเอาได้ ได้จักโต 4 6 8 10 12 โต ตัวนี้ก็ได้เยอะเติบนี่ อันนี้ก็สิขังไว้ทุกคนเลย นี่จุ้งเหนียวกะ ทุกคน ตอนนี้ก็ล้างน้ำแล้วก็แล้วแล้วเนาะ ก็บ่ได้คักปานเลยทุกคน เพราะว่าเฮาสิเสิร์ตู้เย็นไว้ มื้อแลงจั่งมาเฮ็ดเนาะ เพราะว่าจักหน่อยก็สิไปหาตักขึ้นมาส้มต่อทุกคนเอ้ย ก็สิประมาณนี้แหละ กุ้งเหนียวกับปลาน้อย มีได้หลายปลาเลย ปลาก็แบบเฮาก็สิขังไว้ทุกคน ขังไว้กินมื้อหน้าเนาะ บางเทื่อก็ได้มื้อส้มมาก็สิต้มส้มเลย